การมองแบบละเอียดมันทำให้ใจเราละเอียดลง ใจเราจะละเอียดอ่อน
ใจเราละเอียดลง
ใจข้างในเราอะภายในของเราเนี่ย มันจะละเอียดอ่อน การได้ยินโดยที่คุณไม่ได้พูด มันจะทำได้มันจะอึดอัดใช่ไหมแต่ถ้าเรารับฟังอย่างเดียวแบบอย่างเข้าใจอะไม่ต้องจดก็เข้าใจ อันนี้สำคัญมาก ถ้าฟังจริง ๆ ฟังเป็น คือมันเรียบง่ายมากแต่แค่เราไม่ได้มองมัน ไม่ได้มองอย่างเข้าใจ หรือฟังอย่างเข้าใจ ถ้าเรามองอย่างเข้าใจแล้วฟังอย่างเข้าใจ ผมว่าโลกนี้มันจะมีความสุขมากขึ้นด้วย จริงๆ ถ้าถ้าในหน้างาน Parkใจที่ทำอยู่เนี่ย อยากอยากเห็น โลกใบนี้มีการเข้าใจกัน เห็นอกเห็นใจเข้าใจกันอยู่ร่วมอ่ะเข้าใจเห็นว่าอันนี้ก็เป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นแบบนี้ แล้วทุกคนเนี่ยช่วยกันดูแลสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติมากขึ้น ในความที่เป็น Parkใจอ่ะเราจะบอกว่าให้เข้าใจธรรมชาติแล้วก็พามาเข้าใจตัวเอง อันนี้สำคัญมากครับ แล้วทุกคนก็จะเกิดรอยยิ้มได้แบบง่ายๆที่เข้าใจทุกอย่างบนโลกใบนี้